โรมาโนยันลิเวอร์พูลติดตามนิโก้วิลเลียมส์ค่าจ้าง สามร้อยเค จริงหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบฟานไดค์เจ้าเวหาในศึกยูโรสอบถามราบิโอสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้มีข่าวสารลิเวอร์พูลมาอัปเดตกันเพียบเช่นเดิมนะครับซึ่งเรื่องราวของนิโก้วิลเลียมส์วันนี้มีนักข่าว tier หนึ่งอย่างโรมาโนออกมาชี้แจงครับแล้วก็ผมไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าเรื่องค่าเหนื่อยที่เรียกสูงถึง สามแสน เนี่ย มันจริงหรือเปล่านะครับที่ทำให้หลายๆทีมยังคงพะวงกันนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้แบบละเอียดเลยวันนี้กดไลค์กดแชร์ครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับนี่เลยนะครับสำหรับเครื่องเล็มขนบริเวณน้องชายนะครับไข่ทิมเมอร์ by ไข่ Grooming นั่นเองนะครับวันนี้ราคาพิเศษนะครับยี่สิบสองมิถุนายนนะครับเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับด้านล่างนี่ผมมีแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับเข้าไปสั่งซื้อแล้วก็ราคาพิเศษเลยใช้ดีแน่นอนนะครับ ใช้ได้ไม่เป็นขนคุดไม่เป็นตอนะครับแบบกับจุดซ่อนเร้นแล้วก็ใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกายที่มีขนเลยนะครับนี่ของดีบอกต่อนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงพรีเมียมคราฟพิซซ่านิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมีสามสาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยครับ มาครับผมก็ไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะครับเริ่มต้น เอาในศึกยูโรก่อนนะครับนักเตะเราในผลงานในแคมป์ทีมชาตินะครับเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นที่ฟานไดค์กับกักโปครับเมื่อคืนนี้นะฝรั่งเศสแหมโกนาเต้ไม่ได้ลงนะฮะแต่ว่าก็เป็นฝรั่งเศสเจอกับทางเนเธอร์แลนด์นี่แหละเป็นบิ๊กแมตช์นะครับ เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ของฟานไดค์กับกักโปนะครับก็เสมอกับฝรั่งเศสไปศูนย์ต่อศูนย์นะฮะ ก็เป็นการเก็บ clean sheet แล้วก็ได้เป็นสี่แต้มทั้งสองทีมนะโอกาสเข้ารอบแทบจะจับมือกันมีโอกาสจับมือกันเข้ารอบครับฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์นะฮะแต่ว่าต้องไปลุ้นนัดสุดท้ายอีกนิดนึง ส่วน มาดูที่สถิติของฟานไดค์ครับที่น่าสนใจเลยครับเมื่อวานนี้ก็คือเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็แบกแนวรับนะไม่มีใครเลี้ยงผ่านนะฮะ แล้วก็ เลี้ยงผ่านศูนย์เลยแบบคนเลี้ยงผ่านฟานไดค์ได้ศูนย์แล้วก็มีสถิติเกมรับที่ดีแต่ว่าถ้านับรวมสองนัดแล้วเนี่ย ฟานไดค์คือเจ้าเวหาของศึกยูโรเลยฮะ สถิติจากสกอร์ก้าบอกว่าสองนัดแล้วครับเฟอร์กิลฟานไดค์เนี่ยนะ มีสถิติเคลียร์บอลลูกกลางอากาศนัดละห้าครั้ง นะนัดแรก เกมกับโปแลนด์เคลียร์ไปห้าครั้งนัดที่สองกับฝรั่งเศสเคลียร์อีกห้าครั้งเนี่ยมากที่สุดเลยจำนวนสิบครั้งเนี่ยเท่ากับจาก้าไบโร อ่า ไบโจนะฮะเห็นไหม แล้วก็ อีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจก็คือ ถ้าลองมาดูแค่การดวลไอ้การเคลียร์เนี่ยจะเคลียร์เหน่งๆคนเดียวก็ได้หรือดวลแล้วชนะเคลียร์ก็ได้นับเป็นเคลียร์หมดถูกป่ะใช้ลูกหัว แต่ถ้านับการดวลลูกอากาศคือคุณต้องขึ้นหนึ่งขึ้นขึ้นดวลกับคู่ต่อสู้เงี้ย ฟานไดค์ชนะเจ็ดจากแปดครั้งในสองในสองเกมที่ผ่านมาก็เป็นอันดับหนึ่งของในในอันนี้อีกเรียกได้ว่าเราทุกคนเห็นนะครับว่าฟานไดค์นี่คือแกคือเจ้าเวหาอย่างแท้จริงเลยนะฮะ ตั้งแต่ระดับสโมสรแกก็มีสถิติอย่างพรีเมียร์ลีกเงี้ยดวลลูกอากาศชนะเยอะสุดอะไรแบบเนี้ย คือ เก็บกินนะฮะอืมพี่ไดก็ยังคงเป็นพี่ไดนะครับกัปตันของเรา โยนมาทางไหนเหมือนมีเรดาร์ติดอยู่ที่หัวแม่เหล็กติดอยู่ที่หัวอะไรแบบนั้นเลยนะฮะ ส่วนกับทีมชาติอังกฤษเนี่ยแน่นอนครับทาง หลายคนก็ยังคงมองว่าเทนเป็นเป็นไอ้นี่ แพ้รับบาปแต่จริงๆมันไม่ควรฮะมันควรเป็นที่โค้ชมากกว่าเนี่ยแกเรตเซาเกตบอกว่าเทนทำได้ตามที่เราต้องการบางอย่างแต่เรื่องตอนไม่มีบอลเนี่ยเขาอาจจะต้องปรับปรุงเพิ่มก็คือแบบเกมลงเกมรับอะเนี่ยนะฮะ แต่นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามทดลองใหม่อยู่ สิ่งที่เรากำลังพยายามทำใหม่แบบเพราะว่าเราไม่มีเฮนโดอ่ะก็คือก็คุณไม่เรียกมาแต่ว่าเฮนโดก็ฟอร์มไม่ดีอยู่แล้วไง เราไม่มีคาวินฟิลิป เราก็ต้องพยายามหาสิ่งใหม่มาทดแทนฟิลิปกับเฮนโด ซึ่งเราก็กำลังทดลองกันอยู่ คนก็ยังคงตั้งคำถามคำเดิมเลยคุณเป็นโค้ชระดับนี้คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาหาคนที่เก่งกว่าเฮนโดหาคนที่เก่งกว่าหรือหาคนที่เล่นได้อะโค้ชเก่งๆเขาไม่จำเป็นต้องมารอแบบ ไม่มีคนเดิมแล้วใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ย คุณปรับแต่งไม่ได้หรอใช่ไหมและเหมือนตอนนี้เทรนต์อ่ะอ่ะถ้ากลางไม่ใช่คุณก็ลองจับไปเล่นแบ็คขวาสิ เพราะเทรนต์อ่ะเหมือนตอนนี้ทุกคนก็จะทราบกันแล้วว่า ถนัดแบ็คขวามากกว่าแล้วก็ไอการที่หลายๆฝ่ายจะมาบอกว่าจะมาโจมตีเทรนต์คนเดียวแม่งไม่เหมาะเลยคุณดูเมื่อวานนี้ฮะอันนี้คือ สิบห้านาทีนะครับหลังจาก นะ หลังจากที่เสียประตูตีเสมอนะให้กับเดนมาร์กอ่าหลังจากอังกฤษเสียประตูตีเสมอให้กับเดนมาร์กคุณดูค่าเฉลี่ยครับเพื่อนๆดูค่าเฉลี่ยการยืนตำแหน่ง แฮร์รี่เคนเนี่ยต้องลงมาปีกซ้ายฮะ คือแม่งลงมาแพ็คเลยฮะ มันเป็นวิธีการเล่นที่โบราณของกุนซือหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ แล้วเทรนต์แม่งก็มาอุดอุดแล้วก็ทุกคนมาอุดอุดกันตรงกลางแบบนี้คือคุณเล่นอะไรอ่ะนะนี่คือทีมใหญ่ทีมเต็งหนึ่งก่อนทัวร์นาเมนต์จริงหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าท้ายที่สุดแม่งอยู่ที่โค้ชเลยที่ทำให้นักเตะระดับท็อปมาเล่นรวมกันแล้วสเปะสปะได้ขนาดนี้นะฮะ อ่ะมากันที่ โปรแกรมการแข่งขัน pre-season ใช้คำนี้ดีกว่าโปรแกรม pre-season คือก่อนหน้านี้เราทราบแล้วเนาะว่ามีสามโปรแกรมที่จะเล่นในสหรัฐอเมริกาก็คือมีเจอเรอัลเบติสเจออาร์เซนอลแล้วก็เจอแมนยูเมื่อวานล่าสุดครับลิเวอร์พูลประกาศนะครับว่ามีการเพิ่มโปรแกรม pre-season เข้าไปอีกนัดหนึ่งก็คือหลังจากกลับมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือเตะกับแมนยูวันที่สี่สิงหาเนาะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดสิงหาครับจะเตะกับนี่เลยฮะเซบีย่าเล่นที่แอนฟิลด์ฮะจะเป็นการเล่นนัดแรกในแอนฟิลด์คุมทีมนัดแรกในแอนฟิลด์ของทางอาร์เนอร์สล็อตด้วยก็คือเกมอุ่นเครื่องเจอเซบีย่านี่แหละสิบเอ็ดสิงหาคมแล้วก็ซีซั่นเปิดเนี่ยเราเตะวันเสาร์ครับสิบเจ็ดสิงหาคม อันนี้คือที่เห็นแบบนี้นะ ส่วน มันจะมีก่อนเรอัลเบติสไหมผมยังเดานะ ว่าเดี๋ยวมันจะมีก่อนเรอัลเบติสสักนัดหนึ่งก่อนที่จะไปที่สหรัฐอเมริกา ผมว่ามันควรจะต้องมีอุ่นเครื่องกับทีมที่ระดับไม่สูงมากสักนัดหนึ่งให้แบบเหล่าดาวลงดาวรุ่งได้ลงก่อนสักนัดหนึ่งไหมผมเชื่อว่านะผมเชื่อเฉยๆนะว่าจะมีเพิ่มอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวต้องรอดูอย่างที่สายข่าวลิเวอร์พูลบอกแหละว่ากำลังแบบว่าติดต่อทาบทามอยู่ว่าใครจะมาอุ่นเครื่องกันบ้างนะครับ อืมทีนี้มาดูกันที่ข่าวตลาดซื้อขายครับขอเริ่มกันที่ไมเคิลโอริเซ่นะแน่นอนว่าอาจจะไม่ได้เป็นข่าวกับเราตรงๆแต่ก็เคยมีข่าวว่าเราสนใจนะผมว่าเราก็แอบๆเลยแหละแต่เราอาจจะไม่ได้จริงจังมากนัก และเราก็ทราบกันดีนะครับในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเชลซีครับที่แบบโอ้โหติดต่อแล้วก็พูดคุยกับทาง คริสตัลพาเลซแบบจริงจังเลยนะ ซึ่งเชลซีก็พร้อมจ่ายแหละไอ้หกสิบล้านค่าฉีกอะไรเนี่ยนะเชลซีไม่มีปัญหา แต่ล่าสุดครับเชลซีเมื่อคืนนี้เอาเป็น step นะครับเดวิดออนสตีนนะรายงานว่าเชลซีถอนตัวก่อนแบบ มองเรื่ององค์รวมของของอันนี้ก็คือมันจะมีเรื่องของค่าเอเย่น มีเรื่องของค่าเหนื่อยนักเตะที่เรียกค่อนข้างสูงเชลซีมองว่าจ่ายไม่ไหวโดยเฉพาะค่าเหนื่อยที่เชลซีกำลังพยายามคุมค่าเหนื่อยอยู่ คุมเพดานค่าเหนื่อยอยู่ตอนนี้ ไม่อยากให้ค่าเหนื่อยโอเวอร์ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ทำให้เชลซีถอนตัวและไม่สู้ต่อแล้วและ พอเชลซีถอนตัวไปจริงๆยังมีนิวคาสเซิลนะที่สนใจโอลิเซ่ มีแมนยูมีแมนซิตี้ที่ก็ยังเละๆอยู่ นะนิวคาสเซิลนี่ติดต่อสอบถามเขาเลยแต่ว่ามีอีกหนึ่งทีมที่เขาก็คุยกับโอลิเซ่มาด้วยในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์เหมือนกันนั่นก็คือบาเยิร์นล่าสุดพอเชลซีถอนตัวไป ตัวของโอลิเซ่คือเลือกเลยครับนี่ล่าสุดออนสตีนก็อัปเดตเลยครับว่าโอลิเซ่ choose to join Bayern ก็คือตัวเขาเลือกแหละ ในเมื่อเชลซีไม่เอาเขาเขาขอไปบาเยิร์นเลย นะครับทีนี้ก็เหลือแค่การคุยค่าตัวครับระหว่างบาเยิร์นกับทางคริสตัลพาเลซว่าจะสามารถตกลงกันได้ไหม ถ้าตกลงกันได้ก็ไปบาเยิร์นครับนักเตะเลือกบาเยิร์นแล้วก็มารอดูครับทีนี้ ถามว่าแล้วทำไมเขาถึงถ้าใจเขาทำไมใจเขาถึงอยากจะไปเชลซีเพราะว่าเขาเป็นเด็กปั้นเชลซีครับเคยอยู่อะคาเดมี่ของเชลซีถึง หกเจ็ด ปีดังนั้นมันก็คงมีความผูกพันถ้าเลือกได้เขาก็อยากอยู่เชลซีอยากอยู่ลอนดอนต่อแต่ว่าถ้าไม่ใช่เชลซีบาเยิร์นก็เป็นตัวเลือกที่เขาเลือกแล้วตอนนี้ ให้เข้าใจตรงกันแบบนี้นะฮะทีนี้มากันที่เรื่องของนิโก้วิลเลียมส์นะครับก็เป็น หัวข้อใหญ่พาดหัวหลักในวันนี้ของเรานะครับ ก็นิโก้วิลเลียมส์ครับผมไปนั่งฟังข้อมูลล่าสุดนะครับจากทางฟาบิซิโอโรมาโนครับนี่พูดไว้ใน channel YouTube ของเขาไปฟังกันได้นะฮะเขาก็อัปเดตนะครับว่า ตอนนี้ทีมที่ยังคงสนใจนิโก้วิลเลียมอยู่จากอังกฤษเนี่ยเหมือนจะมีสามทีมหลักๆก็คือลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและก็เชลซีครับ โรมาโน่พูดเลยนะลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีคือสามทีมที่ยังคงมีการติดต่อทาบทามติดต่อสอบถามสถานการณ์ ของทางนิโก้วิลเลียมอย่างเป็นประจำอยู่เรื่อยๆในช่วง เจ็ดถึงแปด เดือนที่ผ่านมายังคงมีการติดต่อกันเรื่อยๆ เจ็ดถึงแปด เดือนที่ผ่านมา ช่วงระหว่างเนี้ย ปัญหาที่ยังไม่มีใครกล้าจ่ายค่าฉีกสัญญาหรือยังคงคุยกับนักเตะแบบตกลงกันไม่ได้อะไรแบบเนี้ย โรมาโน่พูดเลยนะครับว่า เรื่องค่าฉีกสัญญาไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้นแต่ค่าฉีกสัญญาคือเรื่องค่าเหนื่อยที่นักเตะต้องการด้วยอ่าคุณโรมาโน่ไม่ได้บอกครับว่านักเตะต้องการค่าเหนื่อยเท่าไหร่แต่โรมาโน่บอกไว้แค่นี้ว่าค่าเหนื่อยที่นักเตะต้องการเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทุกทีมชะงักอยู่ ขณะที่ฝั่งสเปนมีบาร์เซโลนาสนใจแต่บาร์เซโลนาก็ต้องรอดูการเงินของตัวเองเช่นกัน ทีนี้รายละเอียดครับโรมาโน่บอกว่าค่าฉีกสัญญานะครับของทางนิโก้วิลเลียมเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบแปดล้านยูโร แปลงเป็นเงินปอนด์ครับก็คือสี่สิบเก้าล้านปอนด์ถือว่าไม่ใช่ค่าฉีกสัญญาที่แพงเท่าไหร่นักนะครับแม้ว่าตอนนี้บิลบาวจะใจดีสู้เสือนะฮะว่า happy เชื่อว่านักเตะ happy นักเตะไม่ย้ายไปไหนแน่แต่โรมาโน่บอกว่าให้รอดูหลังยูโรดีกว่า ว่าสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ทีมใหญ่ๆเหล่านี้อาจจะแบบพร้อมจ่ายพร้อมมาร่วม พร้อมมาจริงจังแล้วก็ได้มันต้องรอหลังยูโรตอนนี้ในศึกยูโรยังไงก็เจรจายากนักเตะโฟกัสกับศึกยูโรนะฮะทีนี้เรื่องค่าเหนื่อยนะฮะ เรื่องค่าเหนื่อยเนี่ย มันมีการ improve หรือว่าการปรับปรุงให้จริงๆครับต่อสัญญากันสามปีเมื่อเดือนธันวาคมฮะค่าเหนื่อยเพิ่มให้จริงๆแต่ยังไม่มีการ confirm จากระดับแบบโรมาโน่ก็ยังไม่ได้บอกว่าค่าเหนื่อยเดิมเท่าไหร่ทีนี้ผมต้องไปขุดครับ คือ เอางี้ก่อนนะ มันมีหลายคนมีหลายคนถามผมเข้ามาว่านิโก้วิลเลียมเนี่ยเรียกค่าเหนื่อย สามแสน จากในจากทีมในอังกฤษจริงหรือเปล่าผมก็เปิดมาดูนี่ฮะ ก็เจอต้นฉบับนะครับมาจากแกมไบรี่นะครับของทาง เอช ไอ ที ซี บอกว่าตัวนักเตะเรียกค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับเรียกค่าเหนื่อยทีมในยุโรปอ่ะทีมในอังกฤษนะพวกอาร์เซนอลลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลที่ติดต่อสอบถามเข้ามาเนี่ย สองแสนห้าหมื่น บวกกับ เงิน option ที่จะทำให้จาก สองแสนห้าหมื่น พุ่งไปถึง สามแสน ได้ก็เอางี้แล้วกันเป็น สองแสนห้าหมื่น ที่รวมโบนัสแล้วอาจจะถึง สามแสน ที่เรียกร้องจากทีมอังกฤษ ซึ่งทำให้ทีมจากอังกฤษเนี่ยตกใจเลยว่าเช็ดเข้อายุยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะอายุยี่สิบสองแล้วเรียกค่าเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอทำให้ทุกทีมยังชะงักอยู่อันนี้คือรายงานเมื่อเดือนพฤษภาคมก็ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้ว ผมก็ไปขุดต่ออีกครับ เมื่อประมาณเดือนมีนาคมอ่ะย้อนกลับไปสามเดือนที่แล้ว เดวิดออนสตีนเคยพูดนะครับว่าเชลซีเนี่ยสนใจนักเตะมากๆแต่เชลซีก็ผงะกับค่าเหนื่อยเช่นกันเขาบอกว่า ปัญหาคือเรื่อง salary คือเรื่องค่าเหนื่อยครับที่ไม่ไม่อาจจะจ่ายให้กับนักเตะได้ ซึ่ง ออนสตีนก็ไม่ได้บอกครับว่าค่าเหนื่อยเท่าไหร่แต่ดูดูอีทรงนี้แล้วคือค่าเหนื่อยสูงแน่ ผมก็ ขุดต่อไปอีกครับนะขุดต่อไปอีกเดี๋ยวนะว่าผมใส่อันนี้มานะ แม่ หายไปเดี๋ยวเดี๋ยวผม search ให้แป๊บนึงนะเอาเป็นว่าผมขอเล่าตามนี้ก่อน ขุดต่อไปอีก ล่าสุดเนี่ยทางประธานสโมสรนะครับของทางแอตเลติกบิลเบานะครับอ่า ประธานสโมสรของแอตเลติกบิลเบา เขา บอกเขาให้ข่าวกับสื่อแล้วก็ ให้ข่าววงในกับสื่อมาครับอย่างบิลเบา เฮเรียอะไรเนี่ยนะครับเป็นสื่อของสายบิลเบาเลยนะบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะต้องต่อสัญญาใหม่อีกแล้วว่ะ ต่อสัญญาใหม่อีกรอบนึงเนี่ยทั้งที่เพิ่งต่อไปเมื่อธันวานะแล้วต่อสัญญาใหม่เนี่ยจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้เป็น สิบ million ยูโร per year นะครับเป็น net salary ด้วยเป็นแบบหลังหักภาษีด้วยก็คือได้เน็ตประมาณ สองแสน ถ้าหักภาษีก่อนหักภาษีก็ประมาณสามกับสี่แสนอะคือบิลเบาอาจจะเพิ่มให้ประมาณหลักหลัก สามถึงสี่แสนเลยนะฮะ เพื่อรั้งนักเตะแล้วก็จะใส่ค่าฉีกสัญญาใหม่ ไอตัวเดิม ห้าสิบแปดล้านปอห้าสิบแปดล้านยูโรเนี่ยน้อยไปเขาจะเพิ่มค่าฉีกสัญญาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร นี่คือที่บิลเบาเล็งที่จะต่อสัญญาใหม่อีกรอบนึงอีก นี่คือจากวงในเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอันนี้ฮะนิโก้วิลเลียม salary นะครับ ดูอันนี้ พอดีว่าผม search มาแล้วแต่ว่าบังเอิญไปกดปิดไว้นะฮะ นี่ อ้าวกดผิด อ่าแต่ผมอย่างอย่างที่พยายามอธิบายคร่าวๆนะเดี๋ยวผมขอเปิดดูก่อน ตอนแรกผมเปิดไปแล้วทีนี้ต้องมานั่งเปิดใหม่นะ เอ่อนี่ครับเขาได้ค่าเหนื่อยเนี่ยเดี๋ยวผมขอคลิกที่บิลเบาได้ไหม มันต้องคลิกที่สโมสรบิลเบานะ อธิบายแบบนี้นะครับสโมสรบิลเบาครับมีค่าเหนื่อยเนี่ย ผมขอคลิกก่อนนะ นี่ เอียกี้วิลเลียมเนี่ยรับอยู่ประมาณ สองแสน เอียกี้วิลเลียมคือพี่ชายเขานะคนที่เป็นข่าวกับทีมในอังกฤษมาตลอดแต่ไม่เคยย้ายไปไหนเลยนักเตะบิลเบาเนี่ยมักจะมีความ loyalty หรือความจงรักภักดีนะถ้าเกิดไม่ไปไหนก็อยู่ทีมเดียวเพราะว่ามันเป็นทีมในแคว้นบาสนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมต้องเปิดปีล่าสุดก่อนนะฮะอ่ะ ต้องเปิดซีซั่นล่าสุด สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ฮะ อ่านี่มาละ เมื่อคุณดูไปที่ค่าเหนื่อยปีล่าสุดครับนิโก้วิลเลียมหลังจากต่อสัญญาค่าเหนื่อยเพิ่มมาเป็น สองแสน คือเป็นรองพี่ชายแค่นิดเดียวพี่ชายได้ประมาณแสนสองแสนหนึ่ง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่น้องชายนิโก้วิลเลียมที่เพิ่งต่อสัญญาธันวาเนี่ยได้ไป สองแสน ยูโรเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณแสนเจ็ดแสนแปด ดังนั้นผมว่ามันไม่แปลกเลยที่ถ้าเขาจะเรียกร้อง จากทีมใหม่สมมุติว่าถ้าเขาจะต้องย้ายอ่ะเขาก็ต้องการมากกว่านี้ป่ะเขาก็ต้องขอมากกว่านี้ป่ะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะขอ สองแสน กว่าจากทีมในอังกฤษหรืออาจจะทะลุไปถึง สามแสน มันก็อาจจะมีมูลเป็นไปได้ก็ได้ผมยังไม่ confirm นะครับว่าสุดท้ายเรียกถึง สามแสน จริงไหมแต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าคงเรียกระดับ สองแสน บวกๆแน่ๆแล้วทีมจากอังกฤษเนี่ยก็คงผงากันว่าเชี่ย เรียกพวกกูขนาด สองแสน กว่าเกือบ สามแสน เลยเหรอวะย้ายทีมดอกแรกเอาขนาดนี้เลยเหรอ แต่ก็ต้องอยู่ที่ว่าคนพวกคุณอยากได้หรือเปล่าครับ เพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยผลงานดีจริงกับบิลเบาพรดูโอ้โหพรสวรรค์น่ะดูมีพรสวรรค์ speed เร็วอย่างกันนรกนะฮะแล้วก็เนี่ยอย่างนัดล่าสุดก่อนนั้นเนี่ยในยูโรเนี่ยก็ได้ Man of the Match เห็นไหม เนี่ยแหละครับก็รอติดตามกันดูนะฮะว่า สถานการณ์เหล่านี้จะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับ ตอนแรกผมหาไอ้ค่าเหนื่อยตรงนั้นมาแล้วนะ ไอ้ที่ค่าเหนื่อยของนักเตะแอบิบอลแต่เหมือนผมลืม save ลิงก์แล้วลืมลืมเปิดเอาไว้ต้องมากดค้นหาใหม่ อ่ะทีนี้ มาดูกันที่คิมมิชครับนะก่อนอื่นที่จะไปดูเรื่องราวของคิมมิชเนี่ยขออนุญาตนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอีกเจ้าหนึ่งก่อนนะครับนั่นก็คือพื้นสมาร์ทแมทสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ เอส พี ซี Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ครับ มาดูกันที่นี่ฮะ โชชัวคิมมิดนะครับอ่า นะโยชัวคิมมิดเนี่ย ล่าสุดครับมีรายงานเลยนะครับ นะจากสกายสปอร์ตเยอรมนีโดย นักข่าวอย่างฟอเรนแพทเทนแบกแหละก็บอกว่าตัวนักเตะ ยังไม่รู้นะว่าจะได้ย้ายไปไหนแต่ใจนักเตะยังคงมีห้าทีมนี้เหมือนเดิมเลยมาดริดบาร์ซ่าแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลถ้าอยากย้ายอ่ะคือใจเขาอยากย้ายย้ายอยากย้ายแค่ห้าทีมนี้ เออนักเตะไม่ปิดโอกาสย้ายลิเวอร์พูลเนาะแต่ต้องถามว่าลิเวอร์พูลอยากได้หรือเปล่าและต้องถามว่ากับนักเตะที่อายุย่างยี่สิบเก้าปี กับนักเตะที่บาเยิร์นตั้งค่าตัวเอาไว้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโรหรือประมาณหกสิบล้านปอนด์นะโดยประมาณ กับนักเตะที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว จะยอมจ่ายหรือไม่ นี่คือเครื่องหมายคำถามครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเอาละตัวของ อันนี้ในช่วงซัมเมอร์ไหมนะตัวของโยชัวคิมมิดนะฮะบาเยิร์นเขาก็ตั้งราคาไปแล้วเขานักเตะไม่ต่อสัญญาไงสัญญาเหลือปีเดียวส่วนราบิโอครับนักเตะคุณแม่ นะฮะเออคุณแม่เป็นเอเย่นนะฮะ ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลครับคือหนึ่งในทีมที่ตอนนี้ติดต่อสอบถามตัวนักเตะเข้าไป ต้องบอกก่อนครับว่าอาเดียงราบิโอเนี่ยกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย หมดสัญญากับยูเวนตุสนะครับในซัมเมอร์นี้ ยูเวนตุสพยายามมอบสัญญาให้ใหม่ยื่นค่าเหนื่อยเท่าเดิมแปดล้านยูโรต่อปีก็ประมาณแสนกว่าแสนกลางๆแต่นักเตะยังไม่ตอบรับ และมีข่าวนะครับว่าเรอัลมาดริดก็สนใจอยากเซ็นฟรีแต่มันไม่ฟรีจริงหรอกผมต้องบอกเพื่อนๆว่าพวกนักเตะฟรีเอเย่นต์มันไม่ฟรีจริงเพราะคุณต้องจ่ายค่าเอเย่น ซึ่งเอเย่นของเขาก็คือคุณแม่ คือเอาง่ายๆคุณต้องจ่ายค่าน้ำชาหรือว่าคอมมิชชั่นให้กับคุณแม่ด้วยอีกก้อนหนึ่งซึ่งก็น่าจะพอสมควรอะหลักหก ห้า หก เจ็ด แปดล้านได้เหมือนกันแหละไอ้พวกค่าคอมมิชชั่นพวกเนี้ย แต่เขาบอกว่าลิเวอร์พูลมีการติดต่อสอบถามเข้าไปสื่ออิตาลีอย่าง ฟุตบอลอิตาเลียบอกว่าลิเวอร์พูลติดต่อสอบถามว่า ค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างเหมือนแค่ติดต่อสอบถามยังไม่รู้นะเอาไม่เอาแต่เหมือนติดต่อสอบถามเข้าไปก็ต้องกรองก่อนเหมือนกันนะ อาจจะแค่อาจจะจริงก็ได้อาจจะแค่ติดต่อสอบถามก็ได้แต่ว่าเรายังไม่รู้ความจริงจังไง ส่วน อาร์เนอร์สล็อตเขาปล่อยคลิปแล้วนะครับไปดูได้ใน YouTube ของ Liverpool เอฟ ซี นะครับนะ YouTube ยังเป็นทางการนะปล่อยคลิปออกมา เป็นคลิปเบื้องหลังในวันที่มาเปิดตัวนะแบบเดินมาทักทายใครยังไงบ้างเราได้เห็นบุคลิกภาพของเขาหลายๆอย่างเนาะผมว่าเขายิ้มเก่งมากและเขาก็มีบุคลิกที่เป็นที่รักของทุกคนได้เหมือนกันนะ หลายๆคนไปดูคอมเมนต์ฝรั่งที่คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็แบบคอมเมนต์ชื่นชมบุคลิกภาพ เสน่ห์ของตัวอาร์เนอร์สล็อตแต่ว่าอันนี้เป็นสีสันไปดูกันเต็มๆได้นะแต่อันเนี้ย ตอนที่เดินผ่านเข้ามาห้องตรงนี้ชี้เข้าไปในห้องนู้นก่อนแล้วก็มองมาอีกห้องหนึ่งอันนี้พี่น้องเขานะที่หัวโล้นที่เดินตามมาเนี่ย
I saw someone bald over there as well.
แล้วก็ ชี้ตรงนู้นแล้วก็ชี้เดินเข้ามาห้องนี้นะฮะ เป็นห้องเก็บเสื้อทีมชุดใหญ่ แล้วก็คนที่ดูแลห้องเก็บเสื้อทีมชุดใหญ่ หัวโล้นครับ แล้วไอตอนก่อนที่จะเดินเข้าไปครับอาร์เนอร์สล็อตชี้ไปที่ห้องนู้นแล้วบอกว่า I saw some I saw someone bald over as well there as well ก็คือผมเห็นบางคนที่หัวโล้นอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน คือเหมือนอารมณ์ว่า โอ้ มีแต่คนหัวโล้นตรงนี้เต็มไปหมดเลย ห้องนู้นก็หัวโล้น ห้องนี้ก็หัวโล้น คือสล็อตแซวว่าพวกเราคือแก๊งหัวโล้นอะเอาง่ายๆนะฮะ แหมมีการยิงมุกนะฮะขำกันใหญ่เลยนะฮะพวกแฟนบอลในโลกออนไลน์เขาบอกช็อตนี้นะฮะ ส่วนเป๊ปไรเดอร์นะครับ คนเก่าของเรานะฮะ ก็ผู้ช่วยของคล็อปนะ ล่าสุดนี้ก็อย่างที่เราทราบว่าไปเป็นผู้จัดการทีมของทางเรดบูลซาบวกแล้ว ก็น่าจะเริ่ม มีคนมารายงานตัวฝึกซ้อมกันบ้างแล้วเนี่ย ก็เริ่มมาทักทายสตาฟในศูนย์ฝึกกัน นี่ครับ บอสใหญ่นะ บอสใหญ่นะฮะเออ อ่ะ ส่วน หมดยัง เสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับ เตรียมเงินเตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ เป็นรอบ ทิ้งเขาไม่ใช่รอบเขาเรียกว่ารอบเก็บตกครับ เพราะยังมีหลายคนอ่าพิมพ์มาในช่องแชท ไอ จี อ่าช่องแชทในเพจของผมว่าอ่าอยากได้เสื้อปิด pre-order ไปแล้วยังมีเปิดขายไหม ผมจะเปิดอีกรอบครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ ห้า นะ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคม นี่คือล็อตสุดท้ายเป็นล็อตเก็บตก นะครับ ล็อตเก็บตกสุดท้ายสั้นๆ เจ็ด วัน ยี่สิบเก้า มิถุนาถึง ห้า กรกฎาคมนะครับ ก็ติดตามดูให้ดี เดี๋ยวผมจะประกาศแล้วก็เดี๋ยวจะให้ช่องทางการสั่งซื้อเมื่อถึงวันที่เปิด pre-order ล็อตสุดท้ายนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจติดต่อลงโฆษณาลงสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็ค สามารถติดต่อมาได้หรืออยากร่วมงานกันนะครับ คุยกันก่อนได้ใน inbox เพจโคตรแอ็คหรือ ไอ จี โคตรแอ็คนะครับ inbox เข้ามากันนะฮะวันนี้หมดเวลาครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆ สามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทาง หรือกดส่ง donate Super Chat Super Sticker เพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ